พลังงานบริสุทธิ์มันซ่อนอยู่ในไม่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นทางคุณฟ้าสดใสได้พกมาเต็มร้อยเลยว่าไอ้เจ้าพลังงานไม่บริสุทธิ์มันอยู่ในตัวคุณคือความร้อนที่มันมีอยู่นั่นแหละโอเคไหมครับ อยู่ๆก็มาเจอลุงแค่ไม่กี่คำพูดเฮ้ย ไอ้ความร้อนที่มีอยู่มันหายไปในภายในไม่สองสามวินาทีนาทีลุงก็บอกว่าคอยดูนะมันจะหายไปภายในสองนาทีสามนาที ความจริงก็ปรากฏแล้วคุณก็สื่อสารมา แล้วลุงก็สำทับอีกทีนึงว่าสิ่งนี้มันมีจริงๆครับท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ เพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้ใครก็ตามที่ยังไม่รู้จักกับสิ่งที่ลุงกำลังพูดถึงอยู่ ขออนุญาตครับโดยโดยโดยความขออนุญาตนะโดยความอะไร ขออนุญาตในรูปแบบของ ถ้าใครก็ตามไม่รู้จักสิ่งนี้ จะอยู่ยากค่อนข้างจะมากครับเพราะว่าการปรับตัวของมนุษย์ที่อยู่ใน ในแวดล้อมขององคาพยพที่อยู่ข้างตัวเราเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันก็เป็นมาตลอดแต่หน้าวันนี้มีผู้คนหยิบเอาสิ่งนั้นมาอธิบายขยายความผ่านจอ เดี๋ยวนี้วินาทีนี้ได้กรุณาใคร่ครวญครับ เพราะฉะนั้น คำตอบสุดท้ายอยู่ที่ตัวท่านทั้งหมด ที่ได้รับ เป็นประโยชน์ของท่านรับประโยชน์ ส่วนลุงลุงมีอยู่แล้วประโยชน์ใช่ไหมก็สามารถรักษาตัวเองได้ ในกระบวนทัศน์หรือว่ากระบวนการที่พูดถึงมาระหว่างพลังงานบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์อีกครั้งอีกทีนึงว่าลุงบอกว่าไวรัสโคโรนาที่เขาว่าในโลกใบนี้ ถ้าบอกว่าสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดมีร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหมูหมากาไก่ต้นไม้ใบหญ้าสิ่งที่มีเหล่าชีวิตเหล่านี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้พลังงานที่มันอยู่ในสิ่งที่มีชีวิตร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอเคนะครับ แต่เจ้าไวรัสลุงยกย่องให้มันเลยว่ามันเป็นสิ่งที่มีชีวิตประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นครับนอกนั้นเป็นพลังงานไม่บริสุทธิ์ทั้งสิ้น ความนี้พยายามจับไว้นะครับ นะเอาไว้เป็นหลักการคิดวิธีคิด ให้มันอยู่ในตัวเอง แล้วก็จะมี แล้วก็มันก็จะแผ่ออกมาของมันเองครับสำหรับคนนี้ได้ ตรงนี้ไม่มีคำว่าเชื่อแปลว่าสิ่งที่ลุงเล่าให้ฟังเนี่ยฟังทันไหมเนี่ย ผ่านภาษาพ่อคุณรามคำแหงเนี่ยเห็นไหมฮะพอฟังแล้วเก็ตไหมเข้าใจตามหรือเปล่ารู้สึกได้ตามไหม คำว่ารู้สึกได้ตามอย่างคุณฟ้าสดใสนี่ได้แล้วแค่เมื่อวานนี้กับวันนี้แค่นี้เองครับที่มัน จะห่างกันแต่เมื่อวานนี้กับวันนี้โลกใบนี้มันหมุนไปเท่าไหร่แล้วนั่นคือความไม่เที่ยงนั่นเองครับท่าน เพราะฉะนั้นนาทีนี้ลุงใช้ว่าอากาลิโกสำหรับลุงมันใช้ได้ทุกโอกาสทุกเมื่อไม่มีเวลาเพราะเวลาเป็นศูนย์เนี่ยแปลว่า ศักยภาพส่วนตัวของลุงมันเข้าสู่ถึงจุดที่บอกเป็นค่าคงที่ ครับไอ้ตรงนี้ไม่มีใครที่จะมาให้คะแนนหรอกครับมันให้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีแม่แบบมันไม่มีแม่แบบในสังคมมนุษย์นะ เชื่อว่าเราลุงหงอกแม้ว่าจะไม่มีแม่แบบมาแต่เชื่อแล้วเกิดว่าอ้างถึงอ้างอิงได้ในรูปแบบต่างๆเช่นเช่น หนึ่ง ลุงหงอกลูกชาวนาเต็มขั้นผู้มีแต่กระปั้นหัวใจสอง ขออนุญาตอุปโลกเอง คือศิษย์พระตถาคตผู้อยู่หางแถวรู้แล้วจึงนำมาเล่าให้ฟัง ก็แปลว่าจึงมาบอกมีแล้วจริงๆจึงนำมาให้โดยการผ่านความรู้สึกของคุณฟ้าสดใสได้รับโดยตรงแค่ความร้อนมาแลกเปลี่ยนกัน ทั้งทั้งท่านอยู่บ้านท่านผมก็อยู่บ้านผม เหตุไฉนมันถึงแลกเปลี่ยนกันได้นี่แหละคือองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดมนุษย์พึงรู้ได้กันทุกคนทั้งหญิงและชายต่างวัยต่างขนาด ผมมีผมก็ไม่เคยหวงกับสิ่งเหล่านี้ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา ถ่ายทอดผ่านวิทยุนู้นเนี่ยสารพัดร้อยแปดมาถึงวันนี้ TikTok Family เนี่ยน่าจะเป็นศูนย์รวมศูนย์กลางในการที่เผื่อแผ่แบ่งปันไปส่วนทางท่านจะเผื่อแบ่งปันไปโดยการแชร์แชร์อะไรต่างๆมาก็สุดแท้แต่ท่านแต่ฟังลุงถึงท่านไม่แชร์ลุงก็ทำงานของลุงอ่าอ่าอ่าถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็แชร์ไป ใช่ไหมครับ ไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องไปแชร์มันก็มีอยู่แค่นี้ไม่ต้องไป convince ให้ใครเชื่อหรือไม่ใครเชื่อ โอเคครับสิ่งนั้นมันมีอยู่จริงแล้วมันจะพัฒนาการกันต่อไปเรื่อยๆให้มากไปกว่านี้เพราะใช้คำนั้นนั้นลุงใช้คำว่าองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด เป็นการค้นพบด้วยตัวเองโดยแท้จากลุงงอกโดย ใครวะเนี่ย จากลุงงอกโดยลุงงอกเพื่อ everyone ในโลกนี้ก็แล้วกัน โอเคไหมคนไหนรับได้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะ ประเสริฐเลิศศิวิไลยุคสมัยนี้ สำหรับลุงที่จะมีให้การเชื่อมโยงตรงนี้ทั้งหมดขอได้โปรดอย่ามาเชื่อลุงแต่ถ้าหากว่าเข้าใจภาษาลุงอากัปกิริยาลุง สิ่งนั้นแหละครับเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นจุดสื่อสารให้ถึงกันระหว่าง